สูตรและวิธีทำสังขยาฟักทอง สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครัวผึ้งปรุงเดลิเวอรี่ค่ะ เมนูที่ผึ้งจะทำในวันนี้นะคะ เป็นขนมไทย นั่นก็คือสังขยาฟักทองค่ะ เราจะทานคู่กับฝอยทองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและวิธีการทำกันได้เลยค่ะ วันนี้ผึ้งใช้เป็นฟักทองญี่ปุ่นนะคะ เนื้อมันจะเนียนดีค่ะ หรือจะใช้ฟักทองไทยก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกของเพื่อนๆเลยค่ะ เราจะใช้ช้อนนะคะ ฝานเอาไส้และก็เมล็ดของฟักทองออกให้หมดนะคะ น้ำหนักของฟักทองนะคะ อยู่ประมาณ 600-700 กรัมค่ะ เราจะล้างทำความสะอาดทั้งข้างนอกและข้างในให้เรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะนำไปใส่สังขยา อันนี้คือส่วนผสมทั้งหมดในการทำสังขยาฟักทองในครั้งนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำสังขยากันค่ะ ตอกไข่ไก่ลงไปนะคะ แล้วก็ตอกไข่เป็ดลงไป เราจะใช้ไข่ไก่3ฟอง ไข่เป็ด3ฟองนะคะ แล้วก็เติมน้ำตาลมะพร้าวอย่างดีลงไป 300 กรัม เกลือครึ่งช้อนชา หัวกะทิ 250 ml ใบเตย 3 ใบ เราใช้ใบเตยเนี่ยค่ะ ขยำส่วนผสมต่างๆให้เป็นเนื้อเดียวกัน และให้น้ำตาลมะพร้าวละลายดีนะคะ จากนั้นนะคะ เราเอาสังขยาเนี่ยค่ะ เอาไปกรองใส่ในลูกฟักทองกันค่ะ การกรองนะคะ จะช่วยกำจัดน้ำตาลที่ไม่ละลาย และก็สิ่งต่างๆออกได้ดีค่ะ เติมลงไปไม่ต้องให้เต็มนะคะ เดี๋ยวฟักเนื้อสังขยาจะฟูอีก จากนั้นตั้งน้ำร้อนให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาฟักทองลงไปนึ่งค่ะ จากนั้นปิดฝานะคะ แล้วก็หรี่ไฟลงให้เหลือระดับกลางค่อนอ่อนนะคะ ห้ามไฟแรงนะคะ แล้วเราจะเปิดฝาทุกๆ 15 นาทีของการนึ่งนะคะ การเปิดฝาทุกๆ 15 นาทีจะช่วยทำให้ฟักทองไม่แตก และทำให้เนื้อสังขยาเนียน ไม่เป็นฟองอากาศค่ะ ใช้เวลาในการนึ่งประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ จากนั้นเราตั้งพักให้เย็นนะคะ ก่อนที่จะไปตัดเป็นชิ้นๆค่ะ อันนี้คือสังขยา นี่คือสังขยาฟักทองที่เย็นตัวแล้วนะคะ พร้อมที่จะตัดแล้วค่ะ เนื้อข้างในนะคะจะเนียนไม่เป็นฟองอากาศเลยค่ะ ฉะนั้นสิ่งที่สำคัญในการทำสังขยาฟักทองนะคะ ก็คือการเวลานึ่งอะค่ะสำคัญที่สุด เราจะตัดเป็นชิ้นๆนะคะ เพื่อสะดวกในการขายหรือการทานค่ะ วันนี้นะคะ สังขยาฟักทองเราจะทานคู่กับฝอยทองค่ะ เข้ากันดีมากๆเลยค่ะ เพื่อนๆจะขายเป็นลูกก็ได้นะคะ ขายยกลูกเลยก็ได้ค่ะ หรือว่าจะตัดเป็นชิ้นๆ ขายแบ่งขายแบบนี้ก็สะดวกดีค่ะ เวลาเราทานนะคะ เราก็เอาฝอยทองนะคะ ไปโปะลงบนสังขยาได้เลยค่ะ ส่วนราคาขายนะคะ เพื่อนๆก็ตั้งเอาเองได้เลยค่ะอันนี้เราเพิ่มมูลค่าให้กับสินค้าขนมไทยนะคะ โดยการใส่กล่องค่ะ เราสังขยาฟักทองนะคะ ไปห่อด้วยใบตองค่ะ แล้วก็นำมาเรียงลงในกล่องค่ะ กล่องนี้ก็จะได้ประมาณ 4 ชิ้นนะคะ ก็คือลูกหนึ่งพอดีค่ะ ปิดฝาค่ะ กล่องนี้นะคะ ราคาอยู่ประมาณ 9 บาทค่ะ ต่อกล่อง ราคากล่องอย่างเดียวนะคะ หรือเพื่อนๆลองไปหาซื้อที่อื่นก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเปิดฝาดูกันค่ะ น่าทานไหมคะนี่ค่ะชิ้นหนึ่ง สูตรนี้นะคะ สังขยาสูตรนี้นะคะ ใส่ได้2ลูกเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ น่าทานไหมคะ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะคะ ผึ้งขอให้ทุกคนมีความสุขกับการทำอาหารนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตาม